สวัสดีครับผมดาบตำรวจประสงค์บุญเคือง เจ้าหน้าที่วิทยุสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศนะครับ หลังจากที่ได้แนะนำแอป zello ติดเครื่องติดโทรศัพท์มือถือเราไว้แล้วนะครับ ต่อไปจะ ครับเราจะกดคีย์เพียงครั้งเดียวผ่าน วิทยุเครื่องใหญ่แล้วจะมาเข้าแอป zello ใน คอมพิวเตอร์ของเราและ มือถือของเรา ด้วยการต่อแจ็คเข้ากับเครื่องวิทยุสำหรับท่านที่ สอบถามเรื่องแจ็คนะครับ แจ็คคือถ้าได้สายยาว สายยาวมากยิ่งดีนะครับมันจะได้ไม่ fade กัน fade คืออะไรคือเบียด แจ็คหัวเท่ากันนะครับหัว 3.5 เท่ากัน ปัญหาที่พวกเรา แก้ไขกันยากนิดนึงคือแจ็คมันมีขนาด 3.5 มันจะเข้ารูหูฟังวิทยุไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปหาซื้อตัวนี้มานะครับแจ็คขนาด 2.5 แจ็คขนาด 2.5 มิล เอามาแปลงใส่นะครับใส่อย่างนี้ เสียบเข้าไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากแปลงแล้วซื้อตัวแปลงมาใส่ 2.5 มาใส่ แล้วเราก็เสียบเข้ารูหูฟังตรงนี้ ครับ หลังจากที่เราเสียบจากวิทยุนะครับจากตัว 2.5 มิลเสร็จแล้ว ปลายสายอีกด้านหนึ่งเรามาเสียบเข้าช่องไมค์ของคอมพิวเตอร์หรือช่อง line in นะครับช่องไมค์หรือช่อง line in เสียบจากหูฟังมาเข้าช่อง line in นะครับหรือช่องไมค์ของคอมพิวเตอร์ ครับหลังจากที่เรา ติดตั้งโปรแกรม zello ใน คอมพิวเตอร์เราแล้วทำการล็อกอินเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ต่อเครื่องต่อแจ็คอะไรเข้าวิทยุเครื่องเล็ก ผ่านคอมพิวเตอร์แล้ว เวลาเราใช้งานอาจจะมีเสียงรบกวนดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนคีย์ค้างเหมือนสัญญาณคีย์ค้างนะครับให้เราไปตั้งค่า ที่ ตัวนี้นะครับที่เข้าไปเลยแล้วมาที่เสียงของเรานะครับเสียง นะครับ ตรงช่อง line in เนี่ยตรงช่อง line in ที่เสียงที่จะออกไปเนี่ย ให้เรา ลดลงมานะครับปกติมันจะอยู่ที่ ค่าเดิมเลยอยู่ที่100หรือ99ประมาณนี้นะครับ ให้เราลดลงมานะครับ ลดลงมา ให้น้อยนะครับให้น้อยที่สุดไม่ต้องถึงศูนย์นะครับอยู่4 5 3อยู่ประมาณนี้นะครับ แค่นี้แหละครับเป็นการใช้ได้ เราก็จะใช้ zello ได้อย่างมีประสิทธิภาพกับการทำงานนะครับ ขอบคุณครับ